ทำไมทรงเดียวกันบางคนถึงดูเหมือนผู้บริหาร บางคนถึงดูเหมือนเด็กจบใหม่ ซึ่งคำตอบมันอยู่ที่ทรงที่เราเซตและผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ การเซตผมให้เนียบออกเงาหน่อยช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์เราได้หลายด้าน โดยเฉพาะคนทำงานในสายที่ต้องดูแพง มีความรับผิดชอบ มีความน่าเชื่อถือ หนุ่มแบงค์นักกฎหมายนักการเมืองเซลล์หัวหน้า ถ้ามีเวลาไม่มากมีความเร่งรีบในตอนเช้า การใช้ pomade ที่มีพลังจัดทรงสูงเก็บลูกผมได้หมดเหมือนมีช่างมาทำให้ทั้งช่วยให้เราประหยัดเวลาได้ทรงผมที่น่าเชื่อถืออีกด้วย ทรงแรกเป็นทรงเสยหลังหรือ slick back ก่อนจะเสยหลังให้เราใส่ผลิตภัณฑ์จากด้านหลังมาด้านหน้า make sure ว่าเราใส่โดนโคนผมทั้งหมด เสร็จแล้วให้เสยผมไปข้างหลังตรงๆทั้งหมด แนะนำว่าควรใช้หวีจะทำให้ดูเรียบเนียบดูเป็นระเบียบมากขึ้น ทรงที่ สอง แสกข้างหรือ side part ซึ่งเราจะปาดผมด้านบนช่วงตรงกลางถึงหลังหัวไปยังอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อทำฐานรองรับผมด้านหน้าที่เราจะเสยมา ซึ่งจะทำให้ผมด้านหน้ามี volume มากขึ้น ส่วนใครกลัวลุคมันซีเรียสไปสามารถดึงผมลงมาหนึ่งช่อนะครับทำลุคแบบคลาร์กเคนต์หรือว่าซูเปอร์แมนได้ ลุคที่สี่นะครับแบ่ง หกสิบ สี่สิบ หรือ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วแต่เราชอบเลย ส่วนลุคสุดท้ายเป็น side swept นะครับดูจริงจังน้อยลงมาหน่อย จะต่างจาก side part ตรงที่เราไม่ได้เก็บผมด้านที่เราปาดทิ้งไปขึ้นมานะครับเราจะปาดทิ้งไปอีกฝั่งเลยเห็นไหมครับแค่การเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จาก finish look volume texture เป็น pomade ที่มีความเนียบและมีความเงาขึ้นมาหน่อยก็ทำให้ลุคคุณดู professional มากขึ้นครับ